ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ขามาพบกันในหนึ่ง อี พี นะคะพี่ อี พี นี้นะ เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่พี่มาชมนี้ก่อนเลย นี่ชมนี้เลย นี่ค่ะ ลูกประคำนะคะพี่วัดเล่งไล่ยี่นะคะพี่ขาวัดเล่งไล่ยี่นะพี่ พี่ชมพี่ชอบนะ พี่ทักถามแม่ค้าได้ แม่ค้าพูดผิดนะต้องขออภัยนะ แต่เป็นวัดเล่งไล่ยี่จริงๆอ่ะวัดจีนอ่ะ มีนี่พี่มีจานทุกเม็ดเลยเขาเรียกอะไรนะมีตัวอักษรดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าคนจีนเขาจะคิดเหมือนคนไทยหรือเปล่า เขาจะเรียกว่าจานหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามีตัวอักษรนะทุกเม็ดของประคำเลยนะคะพี่ขานี่ทุกเม็ดของประคำเลย ได้มาของเก่ามาแบบนี้เลยค่ะ พี่ได้มาแบบนี้เลย ถ้าพี่ท่านใดนะชอบนะปิดได้เลยนะคะเก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มีความยาวนะคะคล้องคอได้ยาวมากค่ะพี่ขามีความยาวคล้องคอสวยเลยค่ะพี่นี่วัดเล่งไล่ยี่ที่กรุงเทพนะคะ หรือวัดจีนนะคะพี่ขานี่พี่ดูชัดๆนะแม่ค้าจะซูมให้ดูนี่เม็ดประคำนะมีมีอักษรทุกเม็ดเลยค่ะพี่แทบทุกเม็ดเลยเป็นของเก่านะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่นี่มาชมนะคุณแม่ของเราค่ะพี่คะคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะแม่ชีบุญเรือนของเรานะคะนี่ค่ะใส่เสื้อสีทองนะคะหน้าพระพักตร์ก็เป็นสีทองค่ะพี่ขานี่นี่เขามีคำว่าแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ชัดเจนแบบนี้เลยขอโทษค่ะพระเป็นสีทองนะคะพี่จะสะท้อนแสงไฟนี่นะคะพี่ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะพี่ขาด้านข้างอีกข้างนะคะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้เลยค่ะเพื่อความชัดเจนเนาะพี่เนาะจะซื้อของไปได้ชัดเจนนี่ค่ะหน้าตักอยู่ที่สี่นิ้วค่ะพี่นี่ตรงสมาธิสมาธิคุณแม่นะคะอยู่ที่สี่นิ้วสี่นิ้วนะคะคุณแม่นั่งสมาธิอะค่ะนี่ค่ะศีรษะนะคะขอโทษนะจดฐานสุดท้ายนะคะอยู่ที่หกนิ้วนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่เดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดูนัดซูมให้พี่ดูนะนี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้าสำหรับคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่แม่ค้าจะห่ออย่างดีนะคะนัดจะห่อให้พี่อย่างดีเลยต่อไปนะคะพี่มาชมพระสิงห์สามค่ะสิงห์สามนะคะพี่นี่เนื้อมันปูนะคะพี่นี่หรือบางพี่เขาก็เป็นเนื้อสำริดแต่มันลงมันออกดำๆอะค่ะแม่ค้าคิดว่าน่าจะเป็นมันปูหรือเปล่าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะด้านข้างนะคะพี่นี่ด้านข้างนะค่ะด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะสวยงามแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะพระพักตร์สวยงามนะคะพี่ค่ะนี่สวยมากเลยพี่จมูกโด่งๆนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดนะคะพี่ขาโทษทีค่ะวัดขนาดนะคะพี่นี่อยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่ห้านิ้วค่ะห้านิ้วนะห้านิ้วส่วนสูงนะคะจากศีรษะศีรษะพระลงมานะคะพี่จรดฐานสุดท้ายนะคะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะพี่ชัดเจนแล้วนะสิบนิ้วก้นเป็นดินไทยแบบนี้ค่ะดินเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะดินไทยแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยระบบนะคะเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะคะที่คิดค่าจัดส่งนะคะพี่ขาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะพี่จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่เศียรพ่อแก่ค่ะได้มานะคะพี่ที่ทราบมานะพอทราบมาว่าเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่ขานี่เป็นเศียรพ่อแก่แบบนี้นะคะด้านข้างนะคะพี่นี่เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้ค่ะนี่ค่ะด้านหลัง นี่ค่ะใต้ฐานเศียรนะคะพี่ใต้ฐานเศียรนะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาแบบนี้นะเดี๋ยววัดให้เลยค่ะพี่ขาวัดให้นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะสามนิ้วนะคะสามนิ้วสามนิ้วนะพี่ขานี่ค่ะตัวความกว้างของหน้าผากนะคะความกว้างของหน้าค่ะพี่ขาโทษทีนะแม่ขาซูมก่อนนี่ค่ะอยู่ที่สองนิ้วสองนิ้วนิดๆค่ะพี่ขาอันนี้เก้าร้อยบาทนะคะสำหรับเศียรนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทต่อไปนะคะพี่มาชมขันขันน้ำมนต์หลวงปู่บุญค่ะใบไม่ใหญ่นะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าวัดให้ดูเลยความกว้างนะคะอยู่ที่สามนิ้วสามนิ้วนิดๆนี่ค่ะพี่ขานี่สามนิ้วนิดๆนะคะพี่สามนิ้วนิดๆนะคะค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนี่ข้างหลังมีจานนะคะพี่ใส่น้ำมนต์ได้จริงนะคะ <coughs> เวลาที่เราไปวัดมานะคะไม่ได้น้ำมนต์มาแล้วใส่ตั้งหิ้งไว้ได้ค่ะสวยงามนะคะพี่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะต่อไปนะคะพี่ขานี่มาชมชุดกล่องหลวงปู่ดูนะคะพี่หลวงปู่ดูนะคะนี่ค่ะเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่นี่เลื่อนสมณศักดิ์นะนี่ค่ะพระราชทานเป็นพระราชทานนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะนี่ค่ะพี่ขานี่ชมหน้าหนึ่งกล่องจะมีสามเหรียญเดี๋ยวให้พี่ชมทีละเหรียญเลยเพื่อความชัดเจนนะคะพี่แต่กล่องอ่ะจะแน่นมากค่ะพี่ขานะคะได้มานะแต่แม่ค้าจะให้พี่ชมทีละเหรียญเลยเก็บอย่างดีเลยค่ะพี่เจ้าของเขาเก็บอย่างดีนะคะพี่นี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะพี่อื้อละค่ะอันนี้เป็นเหรียญลมดำก่อนให้ดูก่อนนะคะว่าความคมของเหรียญนะสวยงามแบบนี้ค่ะพี่ด้านข้างนะคะพี่นี่ด้านหลังนะค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ขานี่แม่ค้าซูมสามเอกให้ดูนะให้พี่เห็นชัดๆไปเลยนี่ค่ะหนึ่งเหรียญผ่านไปนะคะนี้ลมดำแป๊บหนึ่งนะคะพี่แล้วก็จะมีคล้ายๆอันปาก้าเหรอคะพี่ขาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ค้าจะแน่นมากค่ะพี่แน่นมากแน่นมากๆใช้คำว่าแน่นมากนี่ค่ะอันนี้เป็นอันปาก้านะคะพี่ขานี่หลวงปู่โต๊ะนะคะค่ะพี่ขาด้านข้างนะคะด้านหลังค่ะพี่นี่สวยนะคะกล่องนี้สวยมากค่ะเดี๋ยวให้ชมอีกเหรียญนะคะพี่เห็นไหมคะเอาให้ดูนะค่ะให้ชมอีกเหรียญนะคะพี่ขานี่อีกเหรียญหนึ่งนะเป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะพี่ขานี่สวยนะคะพี่ด้านหลังนะเนี่ยหนึ่งชุดนะคะจะมีสามเหรียญด้วยกันพี่ขาเห็นไหมคะใส่ไว้เหมือนเดิมเนาะเพราะพี่ถ้าที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รู้ว่าเหรียญไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่หนึ่งกล่องนะคะจะมีสามเหรียญนะคะพี่ขาเนี่ยหนึ่งกล่องมีสามเหรียญแบบนี้กล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้ค่ะหนึ่งพันสองร้อยนะคะพี่สำหรับหนึ่งกล่องนี้นะหนึ่งพันสองร้อยค่ะพี่ค่ะค่ะต่อไปนะคะพี่ ขอโทษค่ะมาชมนี่ค่ะหลวงพ่อศิลารุ่นแรกค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อศิลารุ่นแรกนะนี่ค่ะนี่เหรียญนี้เหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ที่แม่ค้าทราบนี่เพราะว่าเขาเขียนมาในกล่องอะค่ะพี่ได้มาแบบนี้นี่ค่ะปีห้าหนึ่งนะนี่หลวงพ่อยังหนุ่มๆอยู่เลยเห็นไหมคะนี่นี่นี่รูปหล่อเป็นทองแดงนะคะพี่เป็นเหรียญทองแดงเนาะรุ่นแรกกล่องกำมะหยี่สวยมากเลยค่ะพี่ขานี่เป็นแบบนี้เลยค่ะกำมะหยี่สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่นี่แม่ค้าเหมาเขาได้ติดมานะคะเก้าร้อยค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นอยุธยาค่ะพี่แต่ว่าเขาไม่มั่นใจแม่ค้าดูเขาบอกเขาเรียกว่าจตุคามอะค่ะพี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนี่เหรียญจตุคามเดี๋ยวให้แม่ค้าให้ดูข้างในนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูข้างในนะนี่ เหรียญจตุคามนะคะพี่นี่เหรียญนี้นะเป็นของนี่ค่ะจตุคามเนี่ยค่ะพี่แม่ค้าไม่ได้มีความรู้มากมายหรอกค่ะพี่แต่พยายามอธิบายพี่เห็นภาพเนาะสำหรับกล่องนี้นะคะพี่แม่ค้าเหมามาได้แบบนี้ค่ะพี่คะเนี่ยถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยเท่านั้นค่ะเจ็ดร้อยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะอ่าพี่ขาแม่ค้าแจ้งโปรโมชั่นทางร้านหน่อยนะคะโปรโมชั่นของร้านนัดนะคะพี่โปรโมชั่นนะคะพี่ค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะแม่ค้าเป็นหวัดขอโทษค่ะโปรโมชั่นของทางร้านนั้นนะคะพี่อ่าซื้อพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยซื้อหนึ่งคู่ห้าร้อยค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะระบบปลายทางถ้าเกิดซื้อสี่องค์นะคะค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะเป็นหนึ่งเป็น หนึ่งพัน นะคะระบบปลายทางนะคะคิดค่าจัดส่งนะคะพี่ถ้าระบบโอนเงินนะคะเราไม่คิดค่าจัดส่งนะคะพี่ค่ะแม่ค้านะคะคนติดตามยังน้อยนะคะแต่ว่าชัดเจนค่ะขายพระองค์ไหนส่งพระองค์นั้นแล้วไม่โกงนะคะพี่ไม่โกงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะส่งพระให้เลยนะคะปิดวันจันทร์ส่งวันจันทร์ปิดวันอังคารส่งวันอังคารปิดวันพุธส่งวันพุธนะคะถ้าไม่ปิดถ้าไม่ส่งนะคะแม่ค้าจะโทรไปแจ้งนะคะพี่ขาค่ะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะจะยกยอดมาส่งวันจันทร์นะคะถ้าพี่ท่านใดปิดวันอาทิตย์นะคะก็รบกวนนะคะพี่รอหน่อยนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่ค่ะปลาค่ะปลาตะเพียนหลวงปู่บุญนะคะพี่มาเป็นคู่อย่างนี้ค่ะพี่ขามาเป็นคู่นะคะพี่นี่มาเป็นคู่แบบนี้เลยค่ะพี่นี่พี่ท่านใดชมชอบนะดูเลยมีหนึ่งคู่นะคะนี่ค่ะพี่ขาหนึ่งคู่หนึ่งคู่นะคะเก้าร้อยบาทค่ะแขวนหิ้งพระได้นะคะพี่ค่ะแขวนหน้ารถได้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะค่ะพี่ขานี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อจงนะคะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นนะคะพระโปรโมชั่นนะคะสำหรับพระโปรโมชั่นนะคะพี่ขาซื้อครบ หนึ่งพัน นะคะเราแถมนี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะค่ะปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่เลือกเลยนะว่าพี่จะเอาเนื้อไหนนะคะพี่ซื้อครบ หนึ่งพัน นะทางร้านจะแถมให้นะคะพี่นี่พี่เลือกเลยนะคะว่าเป็นเนื้อไหนนะคะถ้าพี่ซื้อครบ หนึ่งพัน นะทางร้านจะแถมให้นะคะพี่นี่ค่ะทางร้านจะแถมให้นะให้พี่ซื้อครบ หนึ่งพัน นะคะจะแถมค่ะหนึ่งกล่องนะคะค่ะพี่ขา <coughs> มาชมพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ค่ะพี่ขา สมเด็จวัดเกตค่ะสวยๆแบบนี้นะสามร้อยเท่านั้นจ้าพี่ชอบนะสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่ขาวัดเกตค่ะอันที่สองนะคะพี่นี่ค่ะไม่ทราบที่เลยนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาขี่อย่างเงี้ยค่ะพี่นี่นะคะพี่นี่ค่ะถ้าพี่ทราบนะสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่นี่เป็นพระพุทธใช่ไหมคะนี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาค่ะพี่ยังมีองค์นะคะนี่คนละพิมพ์ค่ะขี่หนุมานนะคะพี่นี่หนุมานนะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่งค่ะพระกิ่งนะคะพี่ค่ะกิ่งหล่อตันนะคะพี่ขานี่แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อไปนี่เป็นยอดเขาเรียกอะไรเสื้อเกราะฝั่งธนนะคะพี่นี่เหลือหนึ่งองค์นะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้อุ๊ยขอโทษค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่จับกระเช้าแบบนี้นะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ชมหลวงพ่อทบค่ะหลวงพ่อทบนะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่พิมพ์นี้ก็สวยนะคะพี่ด้านข้างนะคะค่ะด้านข้างอีกข้างค่ะใต้ฐานนะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมหลวงพ่อเงินค่ะหลวงพ่อเงินนะพิมพ์พิมพ์นิยมค่ะพี่ขานี่พิมพ์นิยมนะคะพี่นี่ค่ะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ค่ะใต้ฐานองค์พระนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะพิมพ์นิยมนะคะพี่สามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทิมค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นี่มีตะกรุดข้างหน้าอย่างนี้ด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างข้างนะคะสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทพี่ชมนี้นะนี่หลวงปู่ทิมเช่นกันค่ะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่สีผงพายอะพี่เป็นขุนแผนผงพายข้างหลังมีตะกรุดหลายๆดอกแบบนี้ค่ะพี่ข้างๆนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างนะคะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปพี่ชมปิดตานะคะพี่พระปิดตาเลี่ยมมาเลยขึ้นคอได้เลยค่ะนี่ค่ะไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่แม่ค้าแม่ค้าไม่ทราบที่เลยค่ะนี่เนี่ยสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาสามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่นี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่มาชมพระสมเด็จนะคะ อี พี นี้มีพระสมเด็จเยอะเลยค่ะพี่นี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ขานี่สวยๆแบบนี้นะคะสามร้อยเท่านั้นค่ะ <coughs> ต่อไปยังเป็นพระสมเด็จอยู่ค่ะพี่ขานี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาสวยๆแบบนี้นะสามร้อยบาทเท่านั้นราคาเดียวเลยค่ะพี่เนี่ย ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะคะพี่ อี พี นี้มีพระสมเด็จเยอะนะพี่จำให้แม่ค้าด้วยวัดเกต วัดเกตหนึ่งองค์แล้วก็เมื่อกี้องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองสำหรับองค์นี้องค์ที่สามแล้วนะคะนี่ค่ะพี่บอกเลยนะคะว่าขอชมองค์ไหนเนาะ จะพี่องค์นี้องค์ที่สามนะคะพี่หาด้านหน้านี่ด้านหลังนะคะ นี่แม่ค้าซูมให้ดูเลยนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่องค์นี้องค์ที่สามต่อไปเป็นวัดเกตองค์ที่สองนะคะพี่นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะด้านหลัง ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็น หลวงพ่อกวยค่ะโต๊ะค่ะข้างหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะพี่นี่สัญลักษณ์ของหลวงพ่อท่านนะคะ นี่ค่ะเนื้อเหลืองๆนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทนะจ้าพี่ต่อไปนะคะพี่นี่ชมหลวงพ่อน้อยค่ะ หล่อโบราณนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยข้างหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองๆค่ะพี่ขาต่อไปนะคะชมพระปิดตาค่ะพี่นี่ปิดตา ปิดตานะคะพี่ด้านข้างค่ะด้านหลังนะมียันนะคะพี่ขาด้านข้างอีกข้างนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่อย่างนี้จ้ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งด้านหลังค่ะสามร้อยบาทค่ะพี่ขาต่อไป นี่ค่ะหลวงปู่สุข ที่ท่านใดชอบหลวงปู่สุขนะนี่เลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังมีจานนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดูนะนี่มีจานแบบนี้เห็นไหมคะ มีรอยจานนะคะดิ ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาสำหรับหลวงปู่สุขนะคะ ต่อไปนะคะพี่ขานี่เป็นแหวนพิษลอดค่ะแหวนพิรอดเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขา นี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะคะพี่สามร้อยบาทจ้านี่แหวนพิรอดนะคะพี่แหวนพิรอดนี่ค่ะสามร้อยบาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ขานี่ค่ะ อ่าเป็น เขาเรียกอะไรผงน้ำมันค่ะแหวกม่านผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะคะพี่นี่จับกระเช้ามาแบบนี้ก็สามร้อยบาทเช่นกัน ยังเหลืออีกองค์นะคะพระโปรโมชั่นนี่ค่ะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทิมค่ะนี่หลวงปู่ทิมนะนี่หล่อหลวงปู่ทิม ค่ะพี่ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะด้านข้างค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะด้านหลังค่ะค่ะพี่ขานี่ค่ะหลวงปู่ทิมนะเดี๋ยวพี่ชมใหม่เห็นไหมคะทำชมให้ให้ชมใกล้ๆหน่อยได้ชัดเจนนะคะพี่เน่อย่างนี้ค่ะนี่ สามร้อยบาทค่ะใต้ฐานนะคะเป็นแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทนะสำหรับหล่อโบราณหลวงปู่ทิมนะคะพระหล่อหลวงปู่ทิมนะค่ะพี่ขาพระโปรโมชั่นนะก็หมดลงแล้วต่อไปพี่มาชมองค์แรกกันก่อนเลยเป็นพระมีราคาหน่อยนะคะพี่ค่ะหลวงปู่ทวดค่ะนี่หลวงปู่ทวดองค์นี้สวยนะคะพี่สวยมากนิดนึงนะคะพี่อ้าโอเคชัดละนี่ปั๊มซ้ำค่ะพี่ปั๊มซ้ำไหมเอ้ยไม่ใช่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าขอโทษทีค่ะนี่ค่ะนี่ด้านด้านข้างนะคะแม่ค้าพูดผิดอีกละขอโทษค่ะนี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้าองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยบาทใต้ฐานเป็นแบบนี้เจ็ดร้อยค่ะพี่ขามาชมองค์นี้นะคะองค์นี้เป็นนวะนวะนะคะพี่จะแพงหน่อยนะคะแต่มั่นใจเลยพี่ความสวยนะคะพี่สวยมากนี่นวะนะคะหัวเรือนะคะพี่ขานี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะสวยมากนะคะพี่องค์นี้สวยจริงๆค่ะพี่ขานี่เนื้อหาสวยงามมากเลยค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะสวยที่สุดอะค่ะในความคิดของแม่ค้านะคะแม่ค้าว่าสวยจริงๆนะคะพี่หนึ่งพันสองร้อยค่ะองค์นี้หนึ่งพันสองร้อยนี่พี่ดูนะหนึ่งพันสองร้อยค่ะต่อไปนะคะเป็นกุมารดูดลกค่ะนี่กุมารดูดลกนะคะพี่นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้นี่เนื้อออกสำริดเก่าๆเลยค่ะพี่นี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นเจ้ามานี่ท่านเจ้ามานะคะพี่ด้านข้างค่ะสองหน้านะคะพี่นี่ด้านหลังค่ะชัยวัฒน์หรือเปล่าคะท่านเจ้ามาด้านข้างอีกข้างค่ะพี่ขานี่ค่ะท่านเจ้ามาเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่หกร้อยจ้ะหกร้อยต่อไปนะคะเป็นเหรียญเหรียญหล่อโบราณค่ะหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่าแม่ค้าไม่มั่นใจนะคะพี่ด้านข้างนะคะด้านข้างอีกข้างค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อรุ่งเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่วัดลานกระบือนี่ค่ะพระรุ่งค่ะพี่นี่ค่ะสองสี่แปดสี่ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญแบบนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหน้ากากทองนะคะพี่นี่มีจานนะคะพี่ที่เหรียญมีจานชัดเจนเลยค่ะนี่จานอักขระชัดเจนเลยนะคะพี่นี่ด้านข้างนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะนี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่นี่ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่หน้ากากทองนะคะพี่เก้าร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ค่ะเป็นนี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่ค้าซูมชัยวัฒน์ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะชัยวัฒน์ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะเนี่ยมาเดิมๆแบบนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่ค่ะเป็นหล่อโบราณนะคะพี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างใต้ฐานอุดผงค่ะอุดอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะสำหรับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่นี่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดองค์ลอยค่ะปีศูนย์สองนี่ค่ะ พ่อทวดของเรานะคะพี่ด้านข้างค่ะ อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะคะพี่มีสององค์นะคะพี่ค่ะ องค์ละหกร้อยบาทค่ะนี่ค่ะองค์ที่หนึ่งผ่านไปนี่องค์ที่สองนะคะพี่ท่านใดปิดเป็นคู่นะคะลดให้พิเศษเลยค่ะ สวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ หกร้อยบาทนะคะพี่ถ้าปิดคู่หนึ่งแม่ค้าลดพิเศษเลยนะคะค่ะพี่ค่ะสวยมากค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ วัดขนอนเหนือเหรอคะเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่พี่ท่านใดอยากเก็บนะนี่ค่ะสวยๆอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่เลี่ยมมาพร้อมใช้เลยจ้ะพี่หกร้อยบาทนะหลวงพ่อพรหม ต่อไปนะคะพี่มานี่ไม่ทราบที่ แม่ค้าไม่ทราบที่ค่ะองค์นี้นะคะนี่ค่ะ หกร้อยบาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดองค์ลอยค่ะพี่ค่ะองค์ลอยน้ำนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะกล้องไม่ชัดนี่ค่ะองค์ลอยน้ำค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่องค์ลอยน้ำองค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ แล้วก็มีหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะคะพี่องค์นี้สวยมากนี่ค่ะ องค์นี้สวยจริงๆค่ะคาบคาบเนี่ยค่ะอย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย ซูมให้พี่เห็นชัดๆเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะ หนึ่งพัน บาทสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ไม่ควรพลาดเลย เนื้อหาสวยมากค่ะพี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะแบบนี้ พี่หนึ่งพันบาท มีสององค์นะคะอ้อไม่ใช่ค่ะเนี่ยองค์เมื่อกี้องค์ลอยองค์นี้ องค์นี้เก้าเจ็ดนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทนี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูอีกทีนี่เดี๋ยวจะหลงลืมไปนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะหลงลืมเหมือนกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาไม่ทราบที่เนื้อเมฆสิทธิ์ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นี่แวบๆแวมๆเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่นี่นี่ เป็นอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะพี่เห็นไหม จะมีเลื่อมๆแบบนี้ค่ะไม่ทราบที่นะคะพี่หกร้อยจ้ะ องค์นี้ก็เช่นกันค่ะพี่ค่ะเนื้อเมฆสิทธิ์เหมือนกัน นี่ค่ะข้างหลังเป็นแบบนี้ปิดตานะคะพี่ไม่ทราบที่เลยค่ะหกร้อยค่ะพี่ขา พี่ขานี่อันนี้ วัดถ้วยจระเข้ค่ะนี่ สวยนะพี่องค์นี้ไม่ได้ใส่กรอบนะมีจานเนี่ยพี่เห็นจานไหม มีรอยจานอะเห็นรอยจานปะ รอยจานริ้วรอยจานเนี่ยองค์เนี้ย ค่ะหกร้อยเช่นกันค่ะพี่ขา ต่อไปนะคะพี่เป็นพระไม่ทราบที่เลยค่ะแม่ค้าไม่ทราบเลยนี่ นี่แบบนี้ค่ะพี่คะอ๋อหลวงพ่อโตเขาเขียนมานะคะแม่คะถึงทราบขอโทษทีค่ะหลวงพ่อโตนะคะพี่นี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาท เดี๋ยวชมอีกทีนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้าง ด้านข้างข้างนะคะ ใต้ฐานองค์พระค่ะนี่ค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะนี่ค่ะเป็นหลวงพ่อเดิม ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีเบี้ยแก้ข้างล่างแบบนี้ เบี้ยแก้มีจานนะคะพี่จานอย่างนี้ค่ะ ตะกรุดตัวตะกรุดมีสองดอกนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ มีองค์พระหลวงพ่ออยู่นะคะพี่นี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าพี่พี่ชมนี้หน่อยนะนัดได้มาสวยนะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะสวยมากนี่พี่ชมด้านหน้านะด้านข้างนะคะ ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่นี่ชมนะนี่ นะคะจะซูมไม่เห็นในตรงนี้นี่เห็นไหมคะ กิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นทองคำนะคะพี่ทองคำมีโค้ดเป็นเลขสิบสองนะคะพี่หมายถึงองค์ที่สิบสองที่เขาสร้างอ่ะเป็นแบบนี้ทองคำสวยๆแบบนี้ทองคำนี่หนามากนะคะพี่ทองคำหนาอยู่ นี่ค่ะไม่บางนะคะพี่ทองคำหนาแม่ค้าได้มาเป็นแบบนี้นะคะพี่ ซูมไม่เห็นเลย ได้มาเป็นแบบนี้ก้นทองคำสวยๆแบบนี้ องค์พระสวยๆแบบนี้ค่ะหน้าหวานฉ่ำพระกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะพี่มีเสียงกิ่งชัดเจน เป็นก้นทองคำทองคำหนามากหนานะคะพี่นี่ ทองคำไม่ได้บางเลยพี่ดูนะทองคำหนา ค่ะกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้นะคะพี่ ปล่อยราคาที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะพี่พี่ท่านใดชมชอบแล้วทักสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ฝากร้านค้าหน่อยค่ะนี่ค่ะนะคะนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้านนัดพักเครื่องนะคะ คิว อาร์ Code สแกนได้เบอร์มือถือ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า แม่ค้านะคะขายขององค์ไหนส่งองค์นั้นนะคะพี่ขาชัดเจนนะคะโปรโมชั่นนะคะซื้อสินค้านะคะซื้อพระกับทางร้านเช่าครบ หนึ่งพัน แถมหนึ่งกล่องค่ะพี่ขาแถมหนึ่งกล่องนะคะให้พี่เลือกเลยนะคะว่าพี่ชอบกล่องไหนนะคะพี่ขาค่ะสำหรับพระบูชาแถมอยู่แล้วนะคะพี่พี่ที่ปิดพระบูชานะอย่าลืมทวงแม่ค้านะค่ะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะคะแม่ค้าก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเวลาแม่ค้าทำคลิปหน้าก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่พี่ก็จะเห็นก่อนใครเขาเลยนะคะพี่ค่ะค่ะคอมเมนต์นะคะพี่รบกวนเนาะคอมเมนต์อย่างสุภาพค่ะแม่ค้าก็ไม่ได้รู้อะไรมากละค่ะพยายามอธิบายให้พี่ฟังและเข้าใจนะคะถ้าพูดผิดประการใดนะคะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ